ค่ะก็จากที่หมอทำหลาย ๆ เคสมาเนาะทุกคนก็เห็นผลยกกระชับเป็นที่น่าพอใจทุกคนแล้วก็บอกต่อให้แบบผู้ใช้บริการหลาย ๆ คนมาใช้ที่คลินิกเราหมอก็เลยอยากลองทำบ้างว่าทำแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ครึ่งหน้ากัน
อันนี้ก็คือหมอทำไปแล้วครึ่งหน้านะคะ ก็ลองสังเกตดูว่าแบบความแตกต่างเนาะสองข้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทีมแพทย์จากวีคลินิก Wellness Center นะคะ ก็ได้รับเกียรตินะคะมาร่วมงานของนี่เลยนะคะ บริษัทควอนตัมนะคะ ซึ่งนำเข้าเครื่อง UltraformerIII นะคะ ซึ่งวีคลินิกของเราก็เป็นหนึ่งในคลินิกนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะ ยอดใช้หัว Ultraformer สูงสุดของประเทศไทยนะคะ
ค่ะก็ตัวเครื่อง Ultraformer นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยกกระชับนะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยี High Intensity Focus Ultrasound นะคะ จะสามารถช่วยยกกระชับได้นะคะ แล้วก็เจ็บเนี่ยไม่เยอะสามารถแบบทนได้นะคะทำแบบชิลๆน้ำตาไม่ไหลแน่นอนแบบไม่ต้องแปะยาชาเลยนะคะ
นะ
ก็
ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าที่ วีคลินิก Wellness Center นะคะของเราเนี่ยใช้เครื่องแท้นะนำเข้าโดยตรงจากบริษัทนะคะ รวมถึงหัวใช้เยอะระดับประเทศเลยนะคะ